ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาตีผึ้งที่เจอไว้ครับผม วันนี้วันที่16นะครับผมแต่ว่าคลิปนี้อาจจะไปลงวันที่17หรือ18ก็ได้ครับผมก็ไม่แน่ใจบางทีอาจจะเป็น19ครับ วันนี้จะขึ้นมาตี3รังครับช่วงเช้าตีมารังแล้วครับผมก็ รังนี้เจอไว้นานแล้วผมตอนนี้เจอไว้รังประมาณไม่ถึงเมตรครับตอนนี้รังประมาณ น่าจะเมตรกว่าหรือว่าเป็นวาแล้วครับพี่น้องใหญ่มากครับเพราะว่าผมเจอไว้ช่วงเดือน3ครับผม ซึ่งต้องปีน ไอ้พวกป่าไม้ไผ่นี้ขึ้นไปครับผม สูงครับเดี๋ยวก็ จะปีนขึ้นไปแล้วก็จะไปเอาใบตองครับพี่น้องเพื่อจะไปตำกบครับขึ้นไปนี่ที่ผมมานี่ก็ เขาเรียกที่นี่ว่าห้วยเสือครับพี่น้อง หรือว่าซ่อห้วยเสือครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวตำกบเสร็จเราขึ้นไปเจอกันที่ต้นผึ้งนะครับผมตามๆครับมานี้หมูหมูครับพี่น้อง โอเคเพื่อนๆครับผมก็ เข้ามาถึงรังผึ้งแล้วครับรังมันแปลกๆรังทรงสามเหลี่ยมครับพี่น้องคิดว่าจะใหญ่เป็นวาที่ไหนได้ ก็ใหญ่อยู่ครับผมแต่ว่า ทรงมันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับดูกันครับผม นู่นครับพี่น้อง รังจะได้อยู่ครับผม ตอนนี้ฝนมืดตื้อมารอบแล้วครับพี่น้อง กบก็เสร็จแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไต่ไอ้นี่ครับผมต้นนี้ขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่ต้นที่รังนะครับผมว่ามันจะได้ เยอะไหมรังนี้ครับผมก็นี่ครับไม่ได้ปลาเชือกโรยอะไรมาปลาแต่ตังครับ ตรงมือแล้วก็ ไอ้ที่ตัดน้ำผึ้งของผมครับผม <laughs> จะลองหน้ากากใหม่ครับพี่น้องทำหน้ากากใหม่ อนุยังไม่ได้ซักครับพี่น้องรอเล่นครับผมอนุมัน2ชั้นครับพี่น้องเมื่อแสนนี้ครับเมื่อเช้าโดนหนักครับผมแต่ว่าไม่ทะลุนะครับ เดี๋ยวไปเชิญที่ผึ้งนะครับพี่น้อง โอเคครับผมตอนนี้เริ่มมีควันครับ นู่นครับผมผึ้งใหญ่อยู่ครับ ลื่นครับพี่น้องต้นนี้ ควันมาเยอะเท่าที่ควรนะครับผมการจะบกผึ้งต้องให้ควันเยอะกว่านี้ครับผมตัวพร้อมจะแตกแล้วครับ พร้อมแล้วครับผมลุยครับพี่น้องผึ้งแตกรังพอดีครับพี่น้อง <laughs> ต้นลื่นครับผม บกควันน้ำตาลครับพี่น้อง ไม่รู้จะมีอะไรบ้างไหมครับ เราไปลุ้นครับพี่น้อง ลำบากมาก ขึ้นกลาง น่าจะปลาตุงมาดีกว่าครับ ต้นแบบนี้ โอ้โห โคตรจะลำบาก ต้องทำที่เฟนก่อนครับ แขวนตังครับไม่แขวนอะไรครับผม <coughs> นี่ครับผมพึ่งครับผม ดูน้ำหวานนะครับผม โอ้โห ไม่มีน้ำหวานแล้วครับพี่น้อง น่าเสียดายจริงๆครับผม นวลแล้ว เนี่ยครับรังนี้ ก็ตัวน่าจะ รังนี้น่าจะเจอฝนเยอะแล้วครับพี่น้อง ก็เริ่มดูดน้ำหวานแล้วครับ ดูครับ ตัวอย่างนี้ครับผม มีน้ำหวานครับมีวิตาบ้างครับผม ส่วนน้อยครับ ยังใช้ได้ครับผม ก็โอเคครับ โหตัดครับผมเผื่อว่าฝนจะไม่ตกแล้วก็เผื่อจะได้อีกสักรังสองรังครับผมที่เจอไว้นะครับ ก็ขอมีน้ำบ้างนะครับรังอื่นครับผม นี่ครับผม ขี้สอนเยอะด้วยครับโอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ ตันอะไรเฮ้ย ทิ้งครับผมขอเฉพาะน้ำหวานนะครับ เริ่มดูดแล้วครับพี่น้อง จะหาที่แฝงคุบครับผม ไม่รู้พี่น้องมองเห็นกันไหมครับ โคตรลำบากจริงๆ ยิ่งมีน้อยอยู่ด้วยครับผมกลัวน้ำหวานจะร่วงครับ มัดไว้สักนิดนะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับผม ตัดน้ำหวานนะครับผม ดูครับผม นี่แต่บุญนี้ครับผมเริ่ม ตอดน้ำหวานออกแล้วครับผมเปิดตอดที่ปิดตาแล้วก็จะมาดูด น้ำหวานนะครับ ตัดครับพี่น้อง เริ่มโฟแล้วพี่น้องช่วงนี้ ไปครับผม นี่ครับผมมีปิตาบ้างครับผม อีกหนึ่งก้อนครับผม คนนี้ก็เริ่มดูดแล้วครับผม น้ำหวานมีปิตานิดหน่อยครับผม น้ำเริ่มเหลวแล้วครับช่วงนี้ฝนลงครับผม ไอ้สองก้อนครับพี่น้องจะก่อตัวสักหน่อยครับผม เพื่อจะได้ปิดตังนะครับ ไม่ได้เอาหมดนะครับผมอย่าว่ากันนะครับ ก็ผมปล่อยให้ตรวจมาตั้งแต่ เดือน3นะพี่น้องนี่ก็ มาเดือน6แล้วครับผมย่างก็เดือน6แล้วช่วงนี้ ครับผม สอง สามสี่ครับผม ไอ้สี่นิดครับผมไม่ใช่สี่เป็นนะ เรียบร้อยครับผมนี่ครับน้ำหวานพี่น้อง ได้สองก้อนครับมาเยอะครับก็ตัวมันครับ หนึ่งครับผม สองครับผม แล้วก็นี่สามครับพี่น้อง ก็นี่อีกหนึ่งครับพี่น้องเป็นสี่ครับผม ก็ ได้ตรงนั้นบ้างครับ โอเคแล้วครับพี่น้องหลังนี้ก็ ยังได้อยู่นะครับผมถือว่ายังไม่ตดหมดยังพอได้น้ำหวานครับนอนก็พอได้ครับ นี่ครับ ส่วนรังครับผม นี่ครับ เหลือนะครับผมไม่ได้เอาหมดนะครับเหลือบ้างตัวก็มีบ้างครับ ก็แบบนี้มีโอกาสที่จะอยู่ประมาณ 70-80% นะครับมีโอกาสจะอยู่ต่อแล้วครับผมเก็บอยู่ไม่ได้แล้วครับผมมันดูครับผม <laughs> ไปเจอด้านล่างที่ในห้วยนะครับนี่ครับทุกท่านครับผม พอลงมาถึงในห้วยแล้วครับผม จุดที่ผมเคยมาดูตัวกินน้ำนะครับผมที่มาเจอครับทางนี้ ไม่ได้ครับอะไรเลยครับผมแต่ก็ พอได้บ้างนะครับผม แต่บอกว่าไม่ได้เลยก็ไม่ได้ครับผมนี่ครับผมตัวครับผม พอมีตัวได้กินครับผม ปลาไปหมกกล้วยน่าจะได้อร่อยอยู่ครับ ได้แค่นี้นะครับผมตัว เดี๋ยวจะเอาข้าวน้ำหวานใส่ถุงนะครับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะปลาตังไปจับอีกนะครับ ตัดน้ำหวานของเราครับผม โฟครับน้ำหวานครับผมแต่ว่าก็ประมาณ1 ขวดนะครับเนาะ1 ขวดอุ้ง น่าจะได้ครับ แต่2 คนนะครับ เดี๋ยวตัวก็จะไปแยกอีกทีนะครับผมเวลากลับบ้าน ได้มาเยอะครับทางนี้ ดีครับผมล้างถังต้องใส่อุปกรณ์นะครับผม โอ้ต้องใส่ถุง2 ชั้นนะครับกัน แตกนะครับผม ชั้นที่1ครับผมได้ประมาณ1 กิโล เกือบ2 กิโลครับผม น้ำหวานประมาณ1 ขวดองค์ เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวจะเอาใส่กระสอบนะครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับผมได้ น้ำหวาน น่าจะ2 กิโลไม่ได้ครับผมเพราะมันโฟแล้วครับผมแต่1 ขวดองค์ได้ครับตัว1 2 3 4 4 ชิ้นนะครับตัวนี้ครับผมเดี๋ยวฝนมาแล้วต้องเก็บอุปกรณ์นะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามชมช่องของผมมาโดยตลอดเลยนะครับผม ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมก็ตอนนี้ฝนกำลังตกลงมาแล้วครับไม่สามารถจะไปต่อได้ครับวันนี้ครับผม ก็ได้แค่รังเดียวครับผมว่าจะมาสัก3รังในนี้น่าจะได้มาวันหลังอีกครับพี่น้อง ตอนนี้ตกหนักมากครับผม ดูครับพี่น้อง จะนำเลยครับพี่น้องได้ใบตอง มุงหลังกาครับพี่น้อง ก็ได้หลบฝนครับ นี่ครับผมตัวเพิ่งอยู่ในนี่ใส่ถุงแล้วครับผมน้ำหวานผมใส่ไปแล้วครับผม ไม่มีน้ำลงแน่นอนครับพี่น้อง ก็น้ำหวานใส่ถุง2ชั้นนะครับ <laughs> อะไรมันจะขนาดนี้ครับพี่น้องวันนี้ บรรยากาศในป่าครับพี่น้อง น่าจะมาค้างคืนครับผมคือเรามา ปลาไก่ปลาหมูมาปิ้งกินนะครับผมปลูกปลีนอนนี่สุดยอดเลยครับพี่น้องแต่ถ้าดูฝนตกนี่ไม่ไหวเหมือนกันครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวจะเอาถุงใส่โทรศัพท์หรือว่ากล้องครับผมกันเผื่อสิ่งของจะพังครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องลามาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม